หากจะเอ่ยถึงเรื่องราวของนายตำรวจมือดีในประเทศไทยนั้น อาจจะมีอยู่หลายต่อหลายนาย แต่สำหรับเรื่องราวของตำรวจน้ำดีของเมืองไทยอีกหนึ่งคน ที่เราจะกล่าวต่อไปนี้ นั่นก็คือพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา พลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา ถือว่าท่านเป็นคนที่น่ายกย่องคนหนึ่งของประเทศไทย ท่านเป็นอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลา รับราชการตำรวจตั้งแต่เป็นพลตำรวจจนถึงพันตำรวจเอก และได้รับพระราชทานยศพลตำรวจเอกในกรณีพิเศษ จนได้รับฉายาว่าจ่าเพียร นักสู้แห่งเทือกเขาบูโด และจ่าเพียรขาเหล็ก จากการปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นเวลายาวนานกว่า 40 ปี และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี เหรียญมาลาเข็มกล้ากลางสมร จากการเสนอขอพระราชทานโดยพลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์ ถือเป็นตำรวจชั้นประทวนคนแรกที่ได้รับพระราชทานเหรียญดังกล่าว เส้นทางชีวิตของจ่าเพียร เป็นบุตรคนที่ 4 ใน 10 คนของครอบครัว มีแม่ชื่อนางไกร เป็นชาวบ้านวังใหญ่จังหวัดสงขลา พ่อชื่อนายโกแซ่เจง ซึ่งเป็นชาวจีน อพยพมาจากไหหลำ จ่าสมเพียรในวัยเด็ก มีชื่อจริงว่าสมเพียร ถูกตั้งขึ้นโดยคุณครู เมื่อครั้งเรียนชั้นประถม อยู่ที่โรงเรียนวังใหญ่ ส่วนนามสกุลเอกสมยานั้น ได้ถูกเปลี่ยนเมื่อเข้าเรียนโรงเรียนพลตำรวจโดยอาศัยใช้นามสกุลของนายตำรวจผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง จ่าสมเพียรเนี่ยเกิดที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เรียนจบม.3 จากโรงเรียนมัธยมเทพา และเรียนจบม.6 จากโรงเรียนกศน.จังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยความใฝ่ฝันที่อยากเป็นตำรวจตั้งแต่เด็ก จึงได้สอบเข้าโรงเรียนพลตำรวจ และสอบได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ ในปี 2513 ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนตำรวจภูธร 9 จังหวัดยะลา เป็นนักเรียนตำรวจรุ่นที่ 15 วันที่ 24 ตุลาคม ปี 2514 หลังจากเรียนจบ จ่าสมเพียรได้แต่งงานกับนางสาวพิมชนาภูวพงศ์พิทักษ์ บุตรสาวของนายตำรวจโรงพักบันนังสตา มีบุตรชายรวมกันทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับ เนื่องจากการทำงานมาอย่างโชกโชน และเป็นเวลาที่ยาวนานแสนนานทำให้เป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ทางครอบครัวจึงเกิดความวิตกกังวล กลัวจะได้รับอันตรายจากผู้ก่อความไม่สงบ จำเป็นต้องเปลี่ยนไปใช้นามสกุลใหม่ เพื่อความปลอดภัยของครอบครัว มีเพียงจ่าเพียรกับลูกชายคนที่ 4 ที่เป็นตำรวจเหมือนกัน ยังใช้นามสกุลเอกสมยา จ่าสมเพียรเริ่มชีวิตรับราชการที่สภอ.บันนังสตา จังหวัดยะลา ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้น พื้นที่ในบริเวณดังกล่าว เป็นเขตเคลื่อนไหวของขบวนการโจรก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดนทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องระดมกำลัง ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง เข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อย และมีหลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์ประทะกันเกิดขึ้น จนมีการสูญเสียกันทั้งสองฝ่าย จ่าสมเพียรเคยต่อสู้กับโจรก่อการร้ายมาแล้วทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นโจรจีน คอมมิวนิสต์ กระบวนการก่อการร้าย และกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ มีการปะทะกันไม่ต่ำกว่า100 ครั้ง สามารถสังหารโจรร้ายและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์สงคราม รวมไปถึงที่พักพิงของคนร้ายเป็นจำนวนมาก และก็มีการปะทะกันกว่า100 ครั้งที่ผ่านมา มีถึง 8 ครั้งด้วยกัน ที่จ่าสมเพียรเนี่ยได้รับบาดเจ็บ จนถึงขั้นสาหัสก็มี ในช่วงปี 2519 พลตำรวจเอกสมเพียรมียศแค่จ่าสิบตำรวจ ได้มีการยิงปะทะกับกลุ่มผู้ก่อการร้าย ซึ่งเป็นกลุ่มของนายราเตะเจาะปันตัง กลุ่มของคนร้ายจับตัวตำรวจและครอบครัวไปเรียกค่าไถ่ที่เทือกเขาเจาะปันตัง อำเภอปันนังสตา จากการปะทะกับผู้ก่อความไม่สงบ จ่าสมเพียรถูกระเบิดที่ขาซ้าย และบริเวณหน้าอก ได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องหามตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดยะลา เหตุการณ์ปะทะในครั้งนี้ทำให้ขาซ้ายของจ่าเพียรเกือบขาด ในช่วงปี 2526 มีการปะทะกับผู้ก่อการร้าย เป็นกลุ่มของนายคอดี แกแตะพร้อมด้วยลูกน้องประมาณ 30 คน บริเวณอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา จ่าสมเพียรถูกยิงที่ต้นขาขวากระสุนฝังใน ในช่วงปี 2550 จ่าสมเพียรก็ได้อาสากลับมาอยู่ที่ปันนังสตา และได้ติดยศเป็นพันตำรวจเอก รับตำแหน่งเป็นผู้กำกับสภ.ปันนังสตา ซึ่งต่างจากหลายโรงพักใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีนโยบายคัดเลือกนายตำรวจหนุ่มที่มีอายุไม่เกิน 42 ปี มาเป็นผู้กำกับการโรงพัก เพื่อต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย แต่ว่าพันตำรวจเอกสมเพียรมีอายุถึง 58 ปีด้วยกัน ยังอาสารับหน้าที่นี้ด้วยความเต็มใจ ในช่วงเหตุการณ์ไม่สงบในภาคใต้ลุกเป็นไฟ โจรก่อการร้ายในพื้นที่ สามารถจะตั้งแนวร่วม และกองกำลังรบขนาดย่อยๆ เพื่อคอยดักซุ่มโจมตี เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ทำให้เกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ เจ้าหน้าที่ ทหาร และตำรวจ ถูกลอบดักยิง และลอบวางระเบิด รวมไปถึงมีการฆ่าตัดคอกันเกิดขึ้น มีการล้มหายตายจากเป็นใบไม้ร่วง นับว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหนักและท้าทายเป็นอย่างมากกับการที่มารับตำแหน่งผู้กำกับในครั้งนี้ ก่อนหน้าที่พันตำรวจเอกสมเพียรจะมารับตำแหน่งผู้กำกับที่สภ.ปันนังสตา มีผู้ก่อความไม่สงบ ยิงระเบิดเข้ามาอย่างบ่อยครั้ง และมีการโจมตีจากผู้ก่อการร้ายอยู่ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องกั้นรั้วลวดหนาม ติดตั้งตะข่าย ทำบังเกอร์หลบลูกกระสุนปืน และหลังจากนั้น การมาของพันตำรวจเอกสมเพียรได้สั่งการรื้อสิ่งของดังกล่าวออกให้หมด พร้อมพูดว่าถ้าผมมาเนี่ยโจรมันไม่กล้าอยู่หรอก อีกด้านหนึ่งของพันตำรวจเอกสมเพียรมองว่า ขนาดโรงพักที่เป็นที่พักพิงของชาวบ้าน ยังต้องกลัวคนร้ายขนาดนี้ และชาวบ้านที่ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อสู้กับคนร้ายล่ะ จะรู้สึกปลอดภัยได้อย่างไร ถ้าตำรวจทำเช่นนี้ รูปแบบของคนร้ายจะเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ความชำนาญในพื้นที่มาก่อน บวกกับความสนิทสนมกับคนในท้องถิ่น และมีแหล่งข่าวเก่าที่เคยร่วมงานกันมาสมัยอดีต และยังพร้อมให้ข้อมูลกับพันตำรวจเอกสมเพียรอยู่แล้ว จึงไม่ใช่ปัญหาที่จะสืบเสาะหาแหล่งกบดานของคนร้าย และได้ติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก่อนหน้านี้ ชาวบ้านไม่เห็นด้วยกับพวกโจรก่อการร้ายอยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะไปบอกข่าวกับใคร แต่พอพันตำรวจเอกสมเพียรกลับมาเนี่ย ซึ่งมีความสนิทสนมกับชาวบ้านเป็นอย่างดี ก็เริ่มมีข่าวผู้ก่อความไม่สงบเข้ามาเรื่อยๆ เป็นที่แปลกใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาหลายนาย ที่อยู่ในพื้นที่มานานหลายสิบปี กลับไม่เคยออกไปล้อมจับคนร้ายเลย การมาของพันตำรวจเอกสมเพียร ชายที่มีอายุ 58 ปี ได้เปลี่ยนแปลงสภ.บันนังสตา จากฝ่ายที่ตั้งรับอยู่กับที่ เปลี่ยนเป็นฝ่ายเข้าปิดล้อมเป้าหมาย และทำการจับกุมคนร้าย วันที่ 1 สิงหาคมปี 2550 หลังจากรับตำแหน่งผู้กำกับได้ไม่นาน พันตำรวจเอกสมเพียรได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้าไปปิดล้อมผู้ก่อการร้าย ที่บ้านเปียะ หมู่ที่ 5 ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นกลุ่มของนายสุริมิง ปอสา เป็นผู้ก่อความไม่สงบหลายต่อหลายครั้ง ในพื้นที่อำเภอบันนังสตา ผลจากการปิดล้อมนะครับ มีการปะทะกันเกิดขึ้น โดยที่พันตำรวจเอกสมเพียรไม่ได้อยู่ในแนวหลังคอยสั่งการ เหมือนกับผู้บังคับบัญชาทั่วไป แต่ท่านกลับอยู่แนวหน้าพร้อมกับลูกน้อง ยิงปะทะกับคนร้าย จนทำให้ผู้ก่อความไม่สงบเสียชีวิตถึง 6 คนด้วยกัน และสามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เป็นจำนวนมาก นับจากวันนั้นเป็นต้นมา หน้าที่ของสภ.บันนังสตาก็เปลี่ยนแปลงไป จากที่เคยตั้งรับมาเปลี่ยนเป็นรุก และเมื่องานแรกสำเร็จไปด้วยดี ข่าวต่างๆของผู้ก่อความไม่สงบก็เริ่มออกมาเรื่อยๆ จากปากของชาวบ้าน เพราะมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่มากขึ้น การที่มีผู้นำอย่างพันตำรวจเอกสมเพียรทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีความฮึกเหิม ด้วยเหตุผลที่พันตำรวจเอกสมเพียรเป็นผู้สั่งการอย่างเด็ดขาด กระทัดรัด ชัดเจน มีการวางแผนที่รอบคอบทำให้ลูกน้องเนี่ยมีความมั่นใจที่จะร่วมกันทำงานด้วย และเมื่อถึงขั้นการลงมือปฏิบัติงาน โอกาสพลาดก็จะน้อยตามไปด้วย แต่ก็มีพลาดบ้างแหละ ในสนามรบต้องมีการสูญเสีย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็เป็นไปไม่ได้นะที่จะประสบความสำเร็จ 100% เต็ม ในช่วงของวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2550 พันตำรวจเอกสมเพียรนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้าจับกุมผู้ก่อการร้ายตามเป้าหมาย ที่หมู่บ้านตะโละมูแซ อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลา และมีการยิงประทะกันเกิดขึ้นประมาณ 5 นาทีทำให้คนร้ายเนี่ยเสียชีวิต 1 คนด้วยกัน และสามารถยึดอาวุธปืนพกขนาด 11 มม. ได้จำนวน 1 กระบอก ในช่วงของวันที่ 30 ตุลาคมปี 2550 พันตำรวจเอกสมเพียรนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมคนร้ายที่หมู่ 2 บ้านกือลองตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา หลังจากการประทะกันกับคนร้ายประมาณ 20 นาที ผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 2 คนด้วยกัน และสามารถยึดอาวุธปืนได้จำนวน 1 กระบอก ในช่วงวันที่ 29 มกราคมปี 2551 พันตำรวจเอกสมเพียรได้สนธิกำลังกับฝ่ายทหาร รวมไปถึงฝ่ายปกครอง เข้าไปล้อมพื้นที่ตรวจค้นในพื้นที่หมู่บ้านบูกาสแก หมู่ที่ 1 ตำบลบาเจาะ อำเภอบาเจาะจังหวัดยะลา มีการยิงประทะกันกับผู้ก่อการร้าย เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต 1 นายด้วยกัน ก็คือจ่าสิบตำรวจสอนศักดิ์รักนาย ผู้บังคับหมู่สภ.บันนังสตา ส่วนผู้ก่อการร้ายนั้นเสียชีวิต 1 คน ภายหลังทราบชื่อ นายสุไลมานอภิบาลแบ เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญ ตามหมายจับของศาลจังหวัดยะลาอยู่หลายคดี ในช่วงวันที่ 19 เมษายน ปี 2551 ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ ว่ามีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ซึ่งเป็นกลุ่มของนายฮายีสักการิยา ฮายีสมะ แกนนำคนสำคัญของผู้ก่อการร้าย กับลูกน้องอีก 13 คน ได้ปรากฏตัวขึ้น และกบดานในพื้นที่และกบดานอยู่ในพื้นที่ของบ้านตือละ หมู่ที่ 8 ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา มีการสนธิกำลังกัน 3 ฝ่าย เข้าปิดล้อมเป้าหมาย แต่การทำงานเนี่ยเต็มไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากพื้นที่โดยรอบเป็นไปด้วยแนวร่วมของผู้ก่อความไม่สงบ ยากที่จะเข้าถึงตัวคนร้ายได้ โดยที่ไม่ให้ผู้ก่อการร้ายนั้นรู้ตัว และก็มีการปรับเปลี่ยนแผน โดยขนย้ายกำลังพลข้ามแม่น้ำปัตตานี ซึ่งอยู่ตรงข้ามเป้าหมายดังกล่าว เพื่อหลีกเลี่ยงการแจ้งข่าวจากแนวร่วม และได้ใช้วิธีการลำเลียงกำลังพลข้ามแม่น้ำปัตตานี โดยใช้แพยางลอยคอเกาะกลุ่มกันไป ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ผลจากการยิงปะทะกันกับกลุ่มผู้ก่อการร้าย ซึ่งอยู่ในทำเลที่เสียเปรียบ สามารถวิสามัญคนร้ายได้1คน ทราบชื่อ นายเพลาซีอาริเมาะ แนวร่วมคนสำคัญที่ก่อเหตุมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ในช่วงวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2551 เข้าปิดล้อมคนร้ายในพื้นที่บ้านบาเจาะ หมู่ที่ 2 ตำบลบาเจาะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา หลังจากมีการยิงประทะกัน ทำให้คนร้ายเสียชีวิต 1 ราย ทราบชื่อ นายมะแวดอนิ อายุ 24 ปี และสามารถยึดปืนพกขนาด 9 มม. จำนวน 1 กระบอก เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ 8 นายด้วยกันนะครับ ในช่วงวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2551 ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ พบว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ที่ได้ก่อเหตุซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ชุดพลร่มทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต 1 นาย และได้รับบาดเจ็บอีก 5 นาย แหล่งข่าวรายงานว่า ผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยได้กบดานอยู่ที่หมู่บ้านบางกลาง หมู่ที่ 3 ตำบลบาเจาะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา จึงได้สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ทหาร เข้าจับกลุ่มคนร้าย โดยจัดกำลังเป็น 4 ชุดด้วยกัน ในห้วงของเวลาประมาณ 16:05 น.ชุดปฏิบัติการที่ 3 ได้ประทะกับคนร้ายทำให้ผู้ก่อความไม่สงบเสียชีวิต 1 คนด้วยกัน ต่อมาชุดปฏิบัติการที่ 2 ได้ประทะกับคนร้ายทำให้คนร้ายเนี่ยเสียชีวิต 1 ราย และมีการขอกำลังสนับสนุนจนสามารถสังหารคนร้ายได้ 4 ศพ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ 4 นาย ย่างเข้าสู่ปีที่ 3 ของพันตำรวจเอกสมเพียรในฐานะผู้กำกับสภ.บันนังสตาได้วิสามัญผู้ก่อความไม่สงบไปถึง 22 รายด้วยกันจากการประทะทั้งหมด 9 ครั้งในที่สุดอำเภอบันนังสตาก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกหนึ่งครั้งเหมือนก่อนหน้านี้ในปี 2547 ที่มีเทศกาลต่างๆตามเดิมผู้คนเริ่มขับรถไปท่องเที่ยวและชาวบ้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการมาของพันตำรวจเอกสมเพียรเนี่ยทำให้อำเภอบันนังสตากลับมาสงบอีกหนึ่งครั้ง จากพื้นที่ที่เคยลุกเป็นไฟพันตำรวจเอกสมเพียรสามารถใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการแก้ปัญหาจากหนักให้เบาบางลงแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะไม่มีเหตุการณ์ก่อความไม่สงบอีกเลยแต่ก็ถือว่าเล็กน้อยมากถ้าเทียบกับช่วงเวลาก่อนหน้านี้ จากการทำงานที่ดุเดือดอยู่ตลอดเวลาบวกกับอายุที่มากขึ้นและบาดแผลจากการประทะกับผู้ก่อความไม่สงบหลายต่อหลายครั้ง ทำให้พลตำรวจเอกสมเพียรต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่บ่อยครั้งบวกกับความไม่สงบในพื้นที่เริ่มกลับมาพันตำรวจเอกสมเพียรจึงอยากใช้ชีวิตราชการช่วงสุดท้ายแบบเรียบๆง่ายๆเหมือนตำรวจท่านอื่นทั่วไป พันตำรวจเอกสมเพียรจึงทำหนังสือผ่านพลตำรวจเอกอดุลแสงกิ่งแก้วเพื่อขอย้ายไปเป็นผู้กำกับที่สถานีตำรวจอำเภอกันตังจังหวัดตรังเข้าสู่ปี 2553 พันตำรวจเอกสมเพียรเหลืออายุราชการเพียง 8 เดือนเท่านั้น แต่เหตุการณ์ก็กลับไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2553 พันตำรวจเอกสมเพียรเดินทางมาร้องเรียนกับพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น หลังจากมีการยกย้ายนายตำรวจระดับรองผู้กำกับและสารวัตรครั้งที่ผ่านมาพันตำรวจเอกสมเพียรมองว่าตนเองเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคำสั่งแต่งตั้งยกย้ายดังกล่าวเพราะได้ขอให้ผู้บังคับบัญชาย้ายไปเป็นผู้กำกับสภ.กันตังจังหวัดตรังพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 9 ซึ่งมีตำแหน่งว่างอยู่ เป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะเกษียณอายุราชการในช่วงปี 2553 หลังจากที่รับราชการตำรวจตั้งแต่ตำรวจชั้นประทวนมาเป็นเวลาประมาณ 40 ปี แต่วาระสุดท้ายไม่ได้รับการพิจารณาโดยไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจน พันตำรวจเอกสมเพียรจึงร้องเรียนเรื่องนี้ให้กับรัฐบาลรับทราบเพื่อขอความเป็นธรรมพันตำรวจเอกสมเพียรได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยถ้อยคำที่น้อยใจ ต่อผู้บังคับบัญชา จากผลงานการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายกว่า100 ครั้ง และวิสามัญคนร้ายไปถึง 22 ศพ รวมไปถึงการยึดอาวุธยุทโธปกรณ์สงครามกลับมาได้เป็นจำนวนมาก และได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการปะทะหลายครั้งทำให้พันตำรวจเอกสมเพียรถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ มันไหลออกมา ในขณะการสัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยความเสียใจ ที่ผู้บังคับบัญชามองไม่เห็นความสำคัญ และมีกระแสข่าวออกมาว่า แต่เดิมทีเนี่ยผู้บัญชาการกำหนดให้พันตำรวจเอกสมเพียรจะมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับสภ.กันตัง แต่มีเหตุผลต้องให้หลีกทางให้กับนายตำรวจนายหนึ่ง ที่ย้ายมาจากสภอ.หาดสำราญจังหวัดตรัง โดยจะย้ายพันตำรวจเอกสมเพียรไปเป็นผู้กำกับสภ.เมืองตรังแทนคนเดิม ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้กำกับการจังหวัดตรัง และในที่สุดกลับหลีกทางให้กับนายตำรวจอีกคนหนึ่ง ที่ถูกผู้บังคับบัญชา ต้องการให้ย้ายออกจากตำแหน่งผู้กำกับสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปประจำที่สภอ.บันนังสตา แต่เนื่องจากนายตำรวจคนนั้นเนี่ยไม่อยากย้ายไปอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้วิ่งเต้นกับนักการเมืองในจังหวัดสงขลาและจังหวัดตรัง ให้ย้ายตนเนี่ยไปเป็นผู้กำกับสภอ.เมืองตรังแทน โดยพันตำรวจเอกสมเพียรต้องดำรงตำแหน่งผู้กำกับสภอ.บันนังสตาตามเดิม หลังจากการร้องเรียน ถึงจะไม่สมหวังที่ตั้งใจไว้ พันตำรวจเอกสมเพียรได้กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิม และในที่สุดวันนั้นก็เดินทางมาถึงจนได้ ในห้วงของวันที่ 12 มีนาคม ปี 2553 ในห้วงที่พันตำรวจเอกสมเพียรนั่งรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ 4 ประตู สีน้ำตาล หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ 9302 ยะลา พร้อมด้วยลูกน้อง 4 นายได้ออกไปหาข่าวของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ หลังจากทราบข่าวว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบได้ออกมาเคลื่อนไหวในพื้นที่เพื่อเตรียมก่อเหตุร้ายครั้งใหญ่ เมื่อขับรถยนต์มาถึงบริเวณที่เกิดเหตุ มีคนร้ายไม่ทราบกลุ่มประมาณ 5-8 คน กดระเบิดที่วางไว้ และใช้อาวุธปืนสงคราม ยิงเข้าใส่จำนวนหลายชุดด้วยกัน เกิดการปะทะกันประมาณ 10 นาที เมื่อกำลังเสริมเข้าไปช่วย กลุ่มคนร้ายจึงได้ร่นถอยเข้าไปในป่า ทั้งหมดถูกลำเลียงตัวส่งโรงพยาบาล ทั้งทางรถยนต์และทางเฮลิคอปเตอร์เป็นการเร่งด่วน แรงระเบิดและแรงคมกระสุน ส่งผลให้พันตำรวจเอกสมเพียรทนพิษบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลา ด้วยวัย 59 ปี ซึ่งเหลืออีกไม่กี่เดือน ที่จะเกษียณอายุราชการ ส่วนลูกน้องคนสนิท 4 นาย ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาอีกหนึ่งนาย นั่นก็คือ ดาบตำรวจโสพล อินทรบวร ต่อมาวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2554 เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถวิสามัญคนร้ายที่วางระเบิดพลตำรวจเอกสมเพียรเสียชีวิต ซึ่งเป็นแกนนำระดับสูงที่มีชื่อว่านายมะแออภิบาลแบที่มีคดีอยู่ถึง 28 คดีด้วยกัน หลังจากพันตำรวจเอกสมเพียรเสียชีวิต ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พิจารณาตอบแทนให้เลื่อนขั้น 7 ขั้นยศ เป็นพลตำรวจเอก ในวันที่ 13 มีนาคม ปี 2553 ได้มอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์และมอบเงินสวัสดิการตำรวจที่ช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวนเงิน 3 ล้านบาท พร้อมกับดูแลเรื่องการศึกษาของทายาทจนจบปริญญาตรี หรือการเข้ารับราชการตำรวจต่อไป ซึ่งจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ในเดือนธันวาคมปี 2553 ผู้อำนวยการสำนักวิจัย แอร์แบ็กโพล มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เปิดเผยผลสำรวจว่า กลุ่มตัวอย่างของประชาชน อายุมากกว่า 18 ปีใน 17 จังหวัดจำนวน 2,071 ตัวอย่าง รายงานผลว่าพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยาเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมที่สุดแห่งปี 2553 คิดเป็นร้อยละ 69.2 ของผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด จากการจากไปของพันตำรวจเอกสมเพียรเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ของวงการตำรวจไทย และครอบครัวของพันตำรวจเอกสมเพียรเป็นอย่างมาก ที่ได้สูญเสียตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง ที่อยากใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข แต่ท้ายสุดแล้วต้องมาจบชีวิตลงอย่างไม่น่าคาดคิด อย่างไรก็ตามแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาชี้แจงว่าคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจได้เตรียมพิจารณาข้อเรียกร้องของพลตำรวจเอกสมเพียรในวันที่ 19 มีนาคม ปี 2553 โดยจะพิจารณาเลื่อนตำแหน่งให้เป็นรองผู้กำกับการ แต่พลตำรวจเอกสมเพียรได้เสียชีวิตไปก่อน ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ และหวังยิ่งว่าตำรวจรุ่นหลังจะนำไปเป็นแบบอย่างตามรอยวีรบุรุษนักสู้แห่งเทือกเขาบูโด นี่คือเรื่องราวบุคคลที่น่ายกย่องตำรวจน้ำดีตามรอยวีรบุรุษของไทยพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา